สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวการเตรียมพร้อมที่จะเชื่อมต่อการเดินทางด้วยรถไฟระหว่างสปป.ลาวกับจีน หลังจากที่จีนเริ่มเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองห้าหกหก เป็นต้นมา มีประชาชนนักธุรกิจจำนวนมาก จากจีนที่เดินทางเข้ามาในสปป.ลาว จากสถิติของบริษัทรถไฟลาวจีน จำนวนชาวจีนที่เดินทางเข้ามาในลาวและใช้บริการรถไฟ โดยขึ้นจากสถานีบ่อเต็น หรือสถานีอื่นๆของลาวมีเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย คน ซึ่งทางสปป.ลาวและจีนก็ได้เตรียมความพร้อมที่จะเชื่อมต่อการเดินทางด้วยรถไฟ จากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ของสปป.ลาว ไปถึงสถานีนครคุนหมิง มณฑลยูนานของจีน โดยคุณวงทอง สุพรรณทอง รองหัวหน้าวิศวกรใหญ่บริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุสากลแห่งประเทศจีนภาคภาษาลาว ว่าในช่วงกลางเดือนเมษายน สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้ รถไฟลาวจีนจะมีการขยายการให้บริการระหว่างสปป.ลาวกับจีน โดยจะวิ่งรับส่งผู้โดยสารข้ามประเทศจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นไปถึงสถานีนครคุนหมิง มณฑลยูนานของจีน จากเดิมที่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์สิ้นสุดที่สถานีบ่อเต็น แขวงหลวงน้ำทาเท่านั้น โดยขณะนี้ทางสปป.ลาวและจีนกำลังอยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้โดยสารตามสถานีต่างๆของทั้งสองประเทศ โดยขั้นตอนในการข้ามแดนระหว่างสปป.ลาวและจีน เมื่อผู้โดยสารเดินทางด้วยรถไฟไปถึงสถานีบ่อเต็น จะต้องลงจากขบวนรถเพื่อยื่นเอกสารแจ้งออกนอกประเทศกับด่านตรวจคนเข้าเมืองของสปป.ลาว จากนั้นจึงขึ้นขบวนรถไฟ ขบวนรถไฟก็จะวิ่งข้ามพรมแดนไปถึงสถานีบ่อหานของจีน โดยผู้โดยสารจะต้องลงจากขบวนรถอีกครั้ง เพื่อยื่นเอกสารแจ้งเข้าประเทศกับด่านตรวจคนเข้าเมืองของจีน แล้วค่อยเดินทางต่อไปจนถึงนครคุนหมิง ตั้งแต่รถไฟลาวจีนได้เปิดให้บริการในเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นมา ก็พบว่ามีจำนวนผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าในเส้นทางนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกหก บริษัทรถไฟลาวจีนได้รายงานว่าจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟทุกขบวนในวันดังกล่าว มีมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ถือเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่รถไฟลาวจีนเริ่มให้บริการมา และในช่วงเดือนมกราและกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก มีผู้โดยสารมาใช้บริการรถไฟลาวจีนรวม สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คน และขนส่งสินค้าคิดเป็นน้ำหนักรวม หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ตัน อีกไม่นานการเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างประเทศไทย สปป.ลาว และจีน ก็จะสะดวกรวดเร็วเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ทางไทยของเราก็เตรียมที่จะสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ จากหนองคายไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ และศูนย์กระจายสินค้านาทาที่จังหวัดหนองคาย เพื่อรองรับกับจำนวนนักท่องเที่ยวและสินค้าที่จะขนส่งเข้ามายังไทย ก็อยากให้โครงการที่เราจะสร้างเนี่ยมีความคืบหน้าให้มากกว่านี้ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าเราดำเนินการได้ช้า ก็คงอาจจะติดในเรื่องของงบประมาณนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะดูรูปแบบสะพานรถไฟแห่งใหม่ ที่จะสร้างข้ามแม่น้ำโขงที่หนองคาย ก็สามารถรับชมได้หลังจากจบคลิปนี้นะครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ